Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักแบบ Pick a Card นะคะ หรือที่เรียกว่าการทำนายแบบเกือบส่วนตัวเนาะ วันนี้ไฮมาในหัวข้อคนถัดไปในอนาคตที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนถัดไปในอนาคตที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ จะเป็นลักษณะแบบไหน ลักษณะอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยสิว่าคนถัดไปในอนาคตที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นคนยังไงนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสี่กองค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะ เป็นการทำนายแบบเกือบส่วนตัวเท่านั้นเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ชาวกองที่หนึ่ง กองที่หนึ่ง มาดูกันเลย มาถึงกองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งเป็นตัวไพ่ทารอตสีม่วงตัวนี้เนาะ กับคำถามนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ คนถัดไปในอนาคตที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย ชาวกองที่หนึ่งจะเป็นคนในลักษณะแบบไหน มาดูกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ชาวกองที่หนึ่ง คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณจะเป็นคนลักษณะแบบไหนนะคะ อืม ขอดูหน่อยเลยละกันเนาะว่าพลังงานหลักจะออกมาบอกว่าอะไรนะคะ The Hermit ค่ะ สี่ดาบ Justice แล้วก็ Chariot นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนอายุมากกว่า อายุต่างกับคุณค่อนข้างมาก ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างสูง หรือ Chariot นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณก็เป็นไปได้เนาะ หากมองว่าคนถัดไปในอนาคตของคุณนะคะ ชาวกองที่หนึ่งทั้งหลาย มีเกณฑ์ที่จะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือเป็นคนที่แก่กว่าคุณมากๆ เป็นคนที่มีอายุแก่กว่าเรามากๆ ผ่านความผิดหวังมาก่อน ผ่านเรื่องราวของปัญหามาต่างๆมากมาย อาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้ว มีการหย่าร้างเกิดขึ้น ก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสุขุม เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเองค่อนข้างที่จะสูง รักความสันรักความสันโดษ รักความโดดเดี่ยว เวลามีปัญหาอะไรอยู่ในใจ มักจะไม่ค่อยอยากที่จะบอกกับใคร เพราะว่ามีความไม่มั่นใจใคร มีความไม่มั่นใจคนรอบข้าง มั่นใจตัวเองเป็นหลักนะคะ กลัวที่สุดเลยคือการกลัวเสียเงินไปกับการแก้ปัญหา หรือกลัวการที่เขาคนนั้นจะตัดสินใจอะไรบางอย่างผิดพลาด เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณคนถัดไปจะต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่รอบคอบมากๆนะคะ ชาวกองที่หนึ่ง เป็นคนรอบคอบมากๆนะ กลัวการผิดพลาด กลัวการเสียเปรียบมากที่สุด เวลาที่เข้ามาแล้วมักจะอยากคุยกับเรานานๆไปก่อน อยากจะเรียนรู้ดูใจกันไปสักระยะเวลาหนึ่งก่อน ค่อยพร้อมที่จะเปิดใจ กลัวการผิดหวัง กลัวการโดนหลอกนะคะ กลัวความสับสนวุ่นวายในเรื่องของความรัก ซึ่งจะมาทำให้ตัวเขาเองมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ใครที่เข้ามาในชีวิตจะต้องรับในส่วนที่เขาโฟกัสกับเรื่องของการงาน หรือกับการที่เขาเนี่ย เป็นตัวของตัวเองสูง อาจจะต้องรับในส่วนส่วนนี้ให้ได้ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ชาวกองที่หนึ่ง The Moon The La Luna นะจ๊ะ แล้วก็ Temperance หกเหรียญ สามเหรียญ นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นชาวธาตุดินค่อนข้างที่จะสูงเนาะ พฤษภกันมังกรก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ คนที่จะเข้ามาในชาวกองที่หนึ่ง มักจะมาจากการที่เขาผิดหวังจากความรักครั้งเก่ามา แล้วก็โสดมานาน อยู่กับตัวเองมานาน เริ่มอยากจะเปิดใจ อยากจะลองเสี่ยง ให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต และอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ชาวกองที่หนึ่งที่ถูกเลือกให้เป็นคนที่เข้ามาเรียนรู้หัวใจของเขามีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะ คนคนนี้คุณอาจจะได้เจอกันจากการที่เขาคนนี้นะคะ มาขอจีบคุณก่อนเลยก็เป็นไปได้นะ เป็นคนที่เข้าหาคุณก่อน เป็นคนที่อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณก่อนเนาะ อาจจะเจอกันจากในเรื่องของปัญหาหรือว่าเห็นสถานการณ์ต่างๆในความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของเราเนี่ยค่ะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันนะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะมีเสน่ห์ดึงดูดทำให้เขาเข้าหา มีเสน่ห์ดึงดูดทำให้เขาสนใจ จึงเป็น ส่วนที่ เขาคนนี้อาจจะอยากจีบคุณเลยก็เป็นไปได้นะ ชาวกองที่หนึ่งก็ต้องบอกเลยว่า คนที่กำลังจะเข้าหาคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินค่อนข้างสูง พฤษภกันมังกร หรือว่าคนที่มีอายุต่างจากกับเรามากๆ เข้ามาจีบ เข้ามาขอเรียนรู้ เข้ามาขอเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเจอกันจากโลกออนไลน์ เจอกันจากทางไกล หรือเจอกันจากในเรื่องของอุปสรรคหน้าที่การงานต่างๆ ที่เราเข้าไปช่วยเหลือ หรือเข้าไปอุปถัมภ์เขา จนทำให้เราได้พบได้เจอกัน ได้เรียนรู้ได้ดูใจกัน ก็มีโอกาสนะคะ เป็นไปได้ค่อนข้างสูงกับความสัมพันธ์กับคนที่กำลังจะเข้ามาในที่นี้นะ ดู Oracle หน่อยละกันเนาะ เป็นความรักครั้งใหม่ที่สมบูรณ์นะคะ ชาวกองที่หนึ่งบอกเลยว่าเปิดใจไปได้เลย ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ แล้วก็จะสามารถไปต่อกับคุณได้ค่อนข้างนานด้วยนะ ชาวกองที่หนึ่ง โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างเนาะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ชาวกองที่หนึ่ง ขอบคุณค่ะ มาถึงเป็นกองที่สองนะคะ กองที่สอง Pick a Card ในวันนี้ย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ คนถัดไปในอนาคตที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คนถัดไปในอนาคตที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย จะเป็นคนในลักษณะประมาณไหนมาดูกันเลยดีกว่านะคะ เป็นการทำนายโดยรวมเท่านั้นเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ ชาวกองที่สอง ราชินีถือเหรียญเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆนะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้หญิงค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชายที่เข้ามาฟังก็อาจจะได้เจอกับเพศหญิงหรือว่าผู้หญิงที่มีความอ่อนน้อมอ่อนโยนมากๆ หรือถ้าผู้หญิงเข้ามาฟังก็จะได้เจอกับผู้ชายนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เป็นคนที่มีอารมณ์ความเป็นแม่ อารมณ์ของความเป็นผู้หญิงสูงมากๆนะ มีความรับผิดชอบมากๆนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เป็นคนที่ค่อนข้างเสียสละอยู่พอสมควรเนาะ บางทีเนี่ยนึกถึงคนอื่นมากจนกว่านึกถึงตัวเขาเองเลยนะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจมากๆนะ ชาวกองที่หนึ่ง อืม เออ กองที่สองขออภัยนะคะ เจ็ดถ้วย Temperance นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเป็นชาวธาตุน้ำก็ค่อนข้างสูงเนาะ กรกฎพิจิกมีนหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนกับทุกๆเรื่องนะคะ ละเอียดอ่อนกับทุกๆอย่าง มีความรับผิดชอบ โฟกัสแต่เรื่องของความมั่นคง ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาในชีวิตเขาแล้วมาเนี่ย เข้ามาเป็นตัวเลือกในชีวิตเขาก็พร้อมที่จะตัดออกจากทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณในคนถัดไปนี้ เป็นคนที่ละเอียดอ่อนมากๆกับความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่ละเอียดอ่อนมากๆ ชอบช่วยเหลือ ชอบดูแลเอาใจใส่ถามไถ่ในทุกๆเรื่องราวของเรานะคะ พยายามประคองเราให้เรารู้สึกเย็นชา ให้เรารู้สึกสบายใจ ไม่ต้องกังวลกับเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต หรือใดๆก็ตาม พร้อมที่จะโฟกัสอยู่แต่กับปัจจุบัน พร้อมที่จะโฟกัสกับสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วก็ไม่ทำให้เราลำบากใจนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นชาวธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีนค่อนข้างที่จะสูงนะคะ อืม ราชินีถือถ้วย หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ The Magician นะคะ ในลักษณะของการเข้าหาสังคมในการพูดการจาในเรื่องของการคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าถูกใจ คุณรู้สึกว่าเข้ากันได้ ในหลายๆเรื่องที่เราสัมผัสดูเหมือนกับว่าเขาเก็บรายละเอียดของคุณในทุกๆอย่าง จดจำในทุกๆความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกวันแรกที่เราเริ่มต้นคุยกันในการเข้าหากัน เขาพร้อมที่จะเรียนรู้กับคุณในทุกๆเรื่องเนาะ คนที่จะเข้ามาบอกเลยว่าเขารู้จักคุณดีมากๆนะคะ ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆกับเราในทุกๆอย่าง พยายามจัดแจงปัญหาชีวิตให้กับคุณ พยายามจัดแจงเรื่องราวร้ายๆ หรือจัดแจงปัญหาให้กับคุณเนี่ย ทำให้คุณได้รู้สึกของความรู้สึกใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ทำให้คุณมีความสุขเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนที่พูดจาดูดี มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดอ่อนกับคำพูดคำจามากๆ อยู่พอสมควรนะคะคนที่เข้ามาในชาวกองที่สองบอกเลยว่าจะเป็นคนที่คุณตกหลุมรักแบบหนักมากๆ แล้วก็จะไม่สามารถที่จะไปจากคนคนนี้ได้เลย ถ้ามีการเลิกลากันเกิดขึ้น คนคนนี้จะเป็นบทเรียนอยู่ในหัวใจของคุณไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ เอาอกเอาใจเก่งนะคะ เอาอกเอาใจเก่งให้ความสำคัญของคุณมากๆ แล้วก็ อะไรที่คุณไม่เคยได้รับ คนคนนี้ที่เขากำลังจะเข้ามาพร้อมที่จะให้คุณในทุกๆอย่าง อาชีพการงานของเขาก็อาจจะต้องมีการเดินทางนะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นคนที่ต้องเสียสละชีวิต เสียสละเวลาส่วนตัวให้กับคนอื่น ข้าราชการต่างๆ หรือว่าผู้บริหารนะคะ เป็นธุรกิจส่วนตัวที่ต้องมีการคิดวิเคราะห์ หรือว่าการคิดในเรื่องของอนาคต การวางแผนในเรื่องของอนาคตอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ ถ้าทำงานก็จะอยู่ในระดับหัวหน้างาน หรืออยู่ในระดับผู้นำนะคะ อยู่ในระดับผู้นำต้องรับผิดชอบค่อนข้างที่จะเยอะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นในระดับหัวหน้างานเลยนะ เรื่องร้ายๆ เรื่องที่ผ่านมาในชีวิตของเขาเนี่ย หรือในชีวิตของคุณก็ตาม เขาไม่โฟกัสนะคะ โฟกัสกับปัจจุบันมากกว่านะ ชาวกองที่สองก็จะต้องบอกเลยว่า คนถัดไปในชีวิตคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะสูงทำงานเกี่ยวกับข้าราชการ ทำงานเกี่ยวกับผู้นำต่างๆ หรือทำงานที่เกี่ยวกับการที่เขาจะต้องเสียเวลา เสียสละเวลาส่วนตัวเนี่ย เพื่อคนอื่น เพื่อคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลา เป็นคนหนึ่งที่โรแมนติก อะไรที่เราไม่เคยได้รับ เขาพร้อมที่จะเก็บรายละเอียดของคุณ พร้อมที่หาพร้อมที่จะหาจุดอ่อนของคุณ เพื่อที่จะพยายามทำให้กับคุณนั้นมีความสุขนะคะ มีเกณฑ์เป็นชาวธาตุน้ำนะ ค่อนข้างที่จะเอาเอาใจคุณเก่งมากๆอยู่พอสมควรนะ แล้วก็ไม่สนใจด้วยนะคะว่าความรักครั้งที่ผ่านมาของคุณ มันจะเป็นอย่างไร ความรักในอดีตของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เขาโฟกัสกับแค่คุณเพียงแค่คนเดียว ถึงแม้ว่าคุณจะมีใครแล้วอยู่ก็ตามในใจ แต่เขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจของคุณ เป็นคนหนึ่งที่โรแมนติกมากๆพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังหัวใจของคุณตัวของคุณเองด้วยละกันนะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์คาราคาซัง มีความรักแล้ว มีความรักอยู่แล้ว แต่ยังอยู่ในจุดที่ไม่มั่นใจว่าคนรักจะเอายังไงต่อไปกับคุณดี หรือเลิกลากันไม่เลิกลากันอะไรนะคะ ถ้าคุณมาเจอกับคนคนนี้ระวังคุณจะตกหลุมรักเขาอีกครั้งหนึ่ง จนเราเองก็เหนื่อยใจกับการที่จะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งนะ ชาวกองที่สองโอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ชอบในการอ่านไพ่ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ ไลน์ Facebook Instagram นะคะ เอาไว้ด้านล่างก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะ เพราะการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวกองที่สองทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะ มาถึงกองที่สามนะคะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ Pick a Card นะคะ กองที่สามหัวข้อในวันนี้ คนถัดไปในอนาคตนะคะ ที่จะเข้ามาของคุณเนี่ย จะเป็นคนลักษณะประมาณไหน ไปดูกันหน่อยซิว่า คนถัดไปที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จะเป็นคนลักษณะแบบไหนเนาะ ชาวกองที่สาม เป็นการทำนายแบบเกือบส่วนตัวเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะ Hierophant หนึ่งดาบค่ะ Chariot The Lover อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เขาเคยผ่านความผิดหวังมาแล้ว เป็นคนที่ค่อนข้างติดในเรื่องของครอบครัว ติดในเรื่องของสังคม ในเรื่องของสถาบันครอบครัวมากๆอยู่พอสมควรเนาะ อาจจะเป็นคนหนึ่งที่เราเองค่อนข้างที่จะเอาชนะใจยากอยู่พอสมควรนะ กับคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้ ดูนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของชีวิตตัวเองเป็นหลัก หรือค่อนข้างแคร์ในเรื่องของครอบครัวเป็นหลักอยู่มากๆพอสมควร อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ผ่านความผิดหวังมาเยอะมากๆแล้ว หรือผ่านเรื่องราวร้ายๆมาเยอะ มีการต่อสู้มีการแข่งขันบนเส้นทางของชีวิตอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะคะ คนคนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่ในมุมของความรัก ไม่ค่อยมีความหวือหวาในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แล้วก็อยากจะคบกับเราไปเรื่อยๆ ถามหาการแต่งงานกับคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากนะคะ ชาวกองที่สาม เป็นคนที่มีอุปสรรคอยู่พอสมควร ถ้าจะถามหาความมั่นคงและการแต่งงานเนาะ แปดดาบค่ะ แอบเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะ สี่เหรียญ สามถ้วยอาจจะได้เจอกันจากการสังสรรค์จากงานปาร์ตี้ จากที่คุณได้ไปเที่ยวสังสรรค์หรือว่าไปงานสังสรรค์อะไรต่างๆ งานเฉลิมฉลองอะไรต่างๆเกิดขึ้นในบางส่วนเนาะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ คนคนนี้เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากๆ ที่ดูภายนอกเหมือนจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ เหมือนจะเป็นคนเจ้าชู้ค่อนข้างที่หน้าตาดีอยู่พอสมควร มีเสน่ห์ หน้าตาดี ดูดึงดูดคนเข้าหา ดูมีอะไร ดูน่าค้นหาอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่านิสัยจริงๆของเขาลึกๆแล้วเป็นคนที่นิ่งๆ เป็นคนที่ไม่ได้มีความรักความสัมพันธ์ที่หวือหวาอะไรมากนักอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ โฟกัสกับเรื่องของการทำงานเป็นที่หนึ่ง โฟกัสกับเรื่องของการเงินการงานความมั่นคงเป็นหลักในชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเองเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะรู้สึกค่อนข้างกลัวการที่จะสานสัมพันธ์หรือผูกมัดอยู่นิดนึง เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ลองเปิดใจดูก็ไม่มีอะไรเสียหายเนาะ แอบขี้หึงขี้หวงเราอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะต้องดูๆกันไปก่อนละกันเนาะ ชาวกองที่สาม มีเกณฑ์เป็นชาวธาตุลมค่อนข้างสูงนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ มีโอกาสเป็นชาวธาตุลมค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้างานอยู่พอสมควรนะคะ ให้เรื่องเกี่ยวกับงานหรือความมั่นคงเนี่ยมาเป็นหลัก มันอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าถึงวันสำคัญหรือว่ามีอะไรสำคัญสำคัญเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะให้ความสำคัญกับคุณ หรือว่ามีอะไรมาให้คุณอยู่ตลอดเวลา ของเล็กๆน้อยๆ หรือว่าของขวัญในงานสำคัญอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะเห็นค่าในตัวคุณมากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใจดีอยู่พอสมควรนะ ดูเหมือนกับไม่มีอะไร ดูเหมือนกับความรักไม่หวือหวา แต่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ มีโอกาสถึงขั้นได้แต่งงาน หรือว่ามีโอกาสถึงขั้นได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเลยนะ ชาวกองที่สามก็ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์กับคนในอนาคตที่จะเข้ามาเนี่ย เขาจะเป็นคนที่บ้างานนิดนึงนะคะ ให้ความสำคัญกับงานเป็นหลัก แล้วก็เป็นคนที่มีความรักที่ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกมั่นใจ เขารู้สึกว่าชัดเจนแล้ว เขาคนนี้ก็พร้อมที่จะชัดเจน แล้วก็ถึงขั้นแต่งงานหรือไปต่อกับคุณในเรื่องของอนาคตนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เปิดใจให้กับคนใหม่ดูแล้วกันเนาะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ตรงกับสเปคคุณสักเท่าไหร่ ชาวกองที่สาม ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับสเปคของคุณมากๆ แต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะไปต่อแล้วจะอยู่ในจุดที่คุณสบายใจได้ในทุกๆเรื่องนะคะ เขาพยายามที่จะรับฟัง พยายามที่จะเปิดใจคุณนะคะ ถึงแม้ว่าบางเรื่องที่เขาไม่สามารถแยกแยะเรื่องระหว่างการงาน หรือว่าเรื่องระหว่างความรักได้ แต่เขาจะพยายามที่จะให้ความสำคัญกับคุณเป็นหลักนะคะ ในคนที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นั้น เปิดใจดูไม่มีอะไรเสียหายนะ ชาวกองที่สาม โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ชอบในการอ่านไพ่ของไฮยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ให้ด้านล่างก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวกองที่สามทุกท่าน ขอบคุณค่ะ มาถึงกองที่สี่นะคะ กองสุดท้ายมาดูกันสิว่าคนถัดไปในอนาคตที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นคนลักษณะแบบไหนนะคะ คนลักษณะยังไงมาดูกันหน่อยสินะคะ อุปนิสัยของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวกองที่สี่ เดวิลมาเลยนะ ห้าไม้เท้า อาจจะเป็นคนเก่าๆวนกลับมานะคะ อืม สี่ไม้เท้า ห้าไม้เท้าติดกันเลยนะคะ เป็นคนเก่าๆที่เคยจบกันไปอาจจะมีการวนกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ และก็ใบสุดท้ายค่ะ ในจุดแรกนี้นะจ๊ะ จะเป็นราชาถือดาบ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ มีเกณฑ์เป็นชาวธาตุไฟค่อนข้างสูงเนาะ เมษสิงห์ธนูมีการที่จะเป็นคน มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนรักเก่า หรือว่าคนที่เราตัดขาดไปแล้ว แต่มันยังไม่สามารถที่จะตัดขาดจากกันได้เนี่ย มีการวนกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าคนคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความแบบค่อนข้างขี้หึงขี้หวง หรือในเรื่องของกามโรค เอ่อ เรื่องของกามเพศ เรื่องของเพศสัมพันธ์ เรื่องของการที่เขามีลักษณะของเรื่องเพศเนี่ยมาเป็นที่หนึ่ง อารมณ์ประมาณนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ คนที่เข้ามานั้นเป็นคนที่มีความคิด แล้วก็การคิดวิเคราะห์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่อยู่พอสมควร เขาคนนี้นะคะไม่ค่อยที่จะได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆ มีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างใหญ่ มีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีอีโก้ค่อนข้างมากนะคะ ใครที่เข้ามาในชีวิตเขามักจะต้องผ่านในเรื่องของการเรียนรู้ดูใจกันแบบใช้ระยะเวลาหนึ่งค่อนข้างนาน นี่อาจจะเป็นคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณในเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงนะ ชาวกองที่สี่ Magician นะคะ อัศวินถือเหรียญ เอ็มตาโยก็คือ Hermit เนาะ แล้วก็สองถ้วยนะคะ สองถ้วยขึ้นมาแบบนี้ออกมาบอกว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะ ที่จะกลับมาในชีวิตคุณ มีเกณฑ์เป็นคนที่อายุมากกว่าด้วยนะคะ แก่กว่าเรามากๆเลย อาจจะได้มีการวนกลับมาดูใจกันอีกครั้งหนึ่ง ดูเหมือนเขานะคะ จะเป็นคนฝ่ายที่จะเข้าหาคุณหรือว่าจีบคุณ ในลักษณะเนี่ยค่อนข้างที่จะโรแมนติกกับคุณมากๆอยู่พอสมควรในมุมของความรัก แต่พอบทจะจริงจังกับชีวิตเนี่ย ค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆจนรู้สึกน่ากลัวเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นคนที่น่ากลัวมากๆอยู่คนนึงเหมือนกันนะ กับคนที่จะเข้ามาในอนาคตของคุณนะ มีโลกส่วนตัวสูง มีโลกส่วนตัวมีความมั่นใจของตัวเองค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็มีหลายๆเรื่องที่เขาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับเราได้ ลักษณะนิสัยของเขานะคะ ชอบทำอะไรแบบเร็วๆมากๆ หรือถ้ารู้สึกว่าอะไรที่ทำแล้วมันต้องเสียเปรียบเนี่ย เขาคนนี้จะเดินถอยออกจากปัญหานั้นทันที นะคะ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเขาคุยกับเราเราไม่เข้าใจ หรือว่าคุยกับเราแล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยอะค่ะ เขาก็จะเดินถอยออกจากความสัมพันธ์นะ แอบเจ้าชู้อยู่เหมือนกันนะคะ แอบเจ้าชู้ แอบมีเสน่ห์ดึงดูดคนเข้าหาอยู่พอสมควร แล้วก็มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงที่จะเป็นเรื่องราวรักครั้งเก่าๆนะคะ ที่จะวนกลับมาหาคุณในชาวกองที่สี่ทั้งหลายนะคะ คนคนนี้เนี่ยแอบติดตามคุณมานานแล้วด้วย แอบติดตามคุณมาตลอดเลย อย่างที่บอกไปนะคะ มีเกณฑ์เป็นชาวธาตุไฟค่อนข้างสูง เมษสิงห์ธนูนะ เพราะฉะนั้นก็ลองลองดูแล้วกันนะคะ ชาวกองที่สี่ ดูไพ่ออราเคิลหน่อยสิ กำลังจะวนกลับเข้ามาแล้วนะ ชาวกองที่สี่อาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้ที่วนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องคำนวณสถานการณ์หรือว่าดูใจกันดีๆนิดนึงแล้วกันนะคะ ดูเหมือนกับเขาต้องการที่จะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดขาดออกจากกันไม่ได้ ยังรู้สึกว่าเราสองคนเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งแล้วมากๆ ยังอยากที่จะกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ ชาวกองที่สี่ เพราะฉะนั้นก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่จะเข้ามามองว่าเป็นคนเก่าๆที่จะวนกลับเข้ามาในชีวิต โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ชอบในการอ่านไพ่ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกท่านค่ะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ชาวกองที่สี่ ขอบคุณค่ะ